ท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบแปดคลองสามวา เขตน้ำท่วมปีที่แล้วท่านประธานครับสิบเขต ท่านประธานครับผมฟังเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านถามเนี่ยก็เป็นห่วงเฉพาะคลองลาดพร้าว จริงๆเป็นบ้านภรรยาผมอยู่แถวๆเขตท่านนั่นแหละครับไปดูคลองลาดพร้าวตรงวัดลาดพร้าวมีแต่ขยะเยอะ แต่น้ำมันก็ไหลสะดวกเสียอย่างเดียวเหม็นท่านประธานครับ ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมอยากจะถามเนี่ยนะฮะ กรุงเทพมหานครมันมีเป็นร้อยคลองคลองลาดพร้าวเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ที่ผมอยากจะถามก็เพราะว่าการทดสอบระบบน้ำของรัฐบาลเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องไปทดสอบในกรุงเทพมหานครก็ได้ครับเอาให้เขาเป็นเขตปกครองพิเศษไปเลยปิดกั้นล้อมรอบไปเลยท่านประธานครับ แต่มันคนไทยเหมือนกันรัฐบาลเป็นรัฐบาลเดียวเวลาบริหารจัดการท่านก็ต้องทำพร้อมกันครับ แต่เมื่อเช้านี้ผมอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐท่านประธานที่เคารพครับ ฉบับเนี่ยฮะมีท่านรองปลอดรออยู่เนี่ยนะไปตรวจน้ำหน้าดำคร่ำเครียดเนี่ยนะครับ เขียนน่าสนใจท่านประธานครับผมอยากจะฟังว่ารัฐบาลแก้ไขปัญหาประเภทเล่นเกมการเมืองกันอย่างไร ถ้าเป็นดังที่สื่อมวลชนได้ลงนะครับ ทดสอบผลน่าพอใจรับมือน้ำท่วม ปีนี้ย้ำไม่ท่วมกรุงเทพมหานครคลองทวีวัฒนาฉลุย วันพรุ่งนี้ครับเจ็ดกันยายนทำฝั่งตะวันออกก็คือแถวบ้านผมนะฮะ การทดสอบซ้อมรับมือน้ำท่วมกรุงเทพมหานครของกบอผ่านฉลุยไร้ปัญหาได้ผลเป็นที่น่าพอใจแม้จะโดนกรุงเทพมหานคร เล่นนอกเกม วางยา แอบลักไก่เปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาตั้งแต่เช้า ก่อนที่กบอจะเริ่มทำการทดสอบ ซึ่งแน่นอนครับกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือได้พยากรณ์ไว้นะฮะ เขียนชัดเจนครับบอกว่าน้ำจะขึ้นสูงสุดในช่วงเช้า ผมถามท่านรัฐมนตรีครับถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับว่า ถ้าเกิดยังเล่นการเมืองกันแบบนี้เนี่ยนะครับคนกรุงเทพมหานครเนี่ย จะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน ผมไม่สนใจโกหกสีขาวครับผมสนใจโกหกสีดำ กรุงเทพมหานครทำอุโมงค์ยักษ์ ตกลงเป็นอุโมงค์ดัมมี่หรืออุโมงค์จริง รัฐบาลทราบไหมคลองลาดพร้าวนิดเดียวท่านประธานครับมันต้องไหลไปรวมกับคลองแสนแสบตรงคลองแสนแสบตัดกันครับตรงนั้นคืออุโมงค์ยักษ์พระรามเก้า ผมไปดูมาเมื่อวันก่อนครับ จึงอยากจะถามท่านรัฐมนตรีครับว่า ระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ ซึ่งปีที่แล้วก็เจ็บปวดสาหัสสากรรจ์กันไปในสิบเขตแถวพวกผมเนี่ยนะครับท่วมกันตั้งแต่ตุลาแห้งธันวา ระบบต่างๆที่รัฐบาลได้ประมาณการเนี่ยนะได้เผื่อไว้ไหม สมมุติว่าจะมีไอ้จุกไอ้แก่หรือไอ้โม่งบางคนจะเล่นเกมการเมืองและแอบไปเปิดประตูระบายน้ำในช่วงน้ำขึ้นหวังว่าถ้าเกิดกรุงเทพมหานครท่วม คนกทมก็ด่ารัฐบาล ผมถามท่านรัฐมนตรีครับว่าวิธีการแก้ไขอย่างเป็นระบบเนี่ยนะครับ เอาละคูคลองบางอย่างกทมลอกช้าบ้างท่อบางที่กทมยังไม่ได้ลอกบ้างกรมราชทัณฑ์ไปลอกบ้างก็สุดแท้แล้วแต่เราค่อยๆกันทำครับ คำถามแรกที่ถามท่านรัฐมนตรีก็คือว่าวันนี้กรุงเทพมหานครพร้อมหรือไม่กับการรับมือในการแก้ไขปัญหาน้ำที่มาจากทางภาคเหนือและก็ไหลผ่านกรุงเทพมหานครเป็นคำถามแรกครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับคำถามแรกครับ
กราบเรียนท่านประธานฮะ กับผมปลอดประสพสรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ครับ คือท่านจิรายุมาชวนผม ผิดคำมั่นสัญญาตัวเองนะผมตั้งใจว่าสองสามวันนี้ผมจะไม่อยากจะวิจงวิจารณ์อะไรเพราะอยากทำงานนะครับท่านก็มาอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะที่ใช้คำว่าวางยาอะไรเงี้ยนะฮะคืองี้ท่าน ผมก็มองในแง่ดีนะ นะครับแล้วก็ ผลของเมื่อวานมันออกมาดีอะนะฮะเพราะนั้นไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะทำนะครับจบแล้วมันก็ดีอยู่ว่าอย่างข้ามอ่ะแต่ถ้าท่านมาถามผมทางวิชาการนิดๆนะนะครับผมก็จะย่อยท่านนี้ฮะก็คือว่า ใจจริงเราเนี่ยอยากทดลองตั้งแต่ zero นะฮะ zero base นะครับอุปมาอุปไมยเมื่อกี้ผมพูดไปทีแล้วนะฮะเวลาเราไปตรวจโรคตรวจหัวใจสายพานเนี่ยนะครับเขาก็ให้เราไม่เหนื่อยอะไรเลยนะนะครับแล้วก็เอาน้ำมาติดติดติดแล้วก็จะเริ่มเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นนะฮะแล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นชันขึ้นชันขึ้นนะฮะแล้วพอเราบอกว่าเหนื่อยแล้วเขาก็ลดลงนะฮะเพราะนั้นตอนที่มัน retreat นะฮะไอเซนเซอร์มันก็จะ detect ว่าหัวใจเราเนี่ยมีปฏิกิริยาตอนเหนื่อยขึ้นกับตอนเหนื่อยลงยังไง ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องการจะตรวจสอบตั้งแต่น้ำต่ำสุดอะนะฮะขึ้นไปเรื่อยๆว่ามันมีปฏิกิริยาในเรื่องของ flow ในเรื่องของ current ยังไงนะในเรื่องของมุมอับในเรื่องของ bottleneck ยังไงนะฮะท้องคลองเป็นยังไงอันนี้บังเอิญตอนเช้ากทมไปปล่อย ซะหน่อยแล้วอันนั้นนะฮะตอนแรก ดูเหมือนจะห้าสิบเซนมั้งแล้วขึ้นเป็นหนึ่งเมตรแต่ก็แค่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแต่น้ำก็ปรับขึ้นเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปเริ่มทดสอบได้ที่ศูนย์มันก็ไปทดสอบที่สองที่สามซึ่งผมยังไม่รู้รายละเอียดจริงๆนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยเวลาเอามาลงเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับมันมีผลมากน้อยแค่ไหนแต่ในระบบคำนวณเนี่ยนะครับมันก็ชักเข้าชักออกชักเข้าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่าเอฟเฟกในโมเดลไหมมีบ้างนะครับแต่คิดว่า correction นะฮะทางในเรื่องของการ calculation เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แล้วเราก็ไม่ได้รับการ inform มาก่อนนะครับผมก็ถามดรรอยนว่าเอ๊ะ you รู้ป่ะเขาบอกไม่รู้นะฮะเพราะนั้นก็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 แล้วไปนะฮะแต่ว่ามันก็อันตรายนะนะครับเพราะว่าช่วงเช้ามันช่วงน้ำทะเลขึ้นสูงสุดนะฮะ น้ำทะเลมันลงตอนบ่ายนะครับลงสูงสุดประมาณบ่ายโมงเศษ ทางผมถึงมาเลือกทำตอนบ่ายสองโมง นะครับเพราะนั้นก็นั่นนั่นนั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก็แล้วไปนะฮะผมก็มองมองในแง่ดีไม่ได้มีปัญหานะแล้วก็มันก็จบนะครับทีนี้ในคำถามที่ท่านถามว่ากทมพร้อมหรือยังนะครับผมไม่รู้แต่ว่ารัฐบาลพร้อมจะช่วยกทมหรือไม่รู้นะฮะช่วยเต็มที่นะฮะรัฐบาลจัดงบประมาณให้กทมไปพอสมควรนะครับกทมก็ก็บอกประชาชนอยู่บ้างไม่บอกบ้างสุดแล้วแต่นะครับผมเองเพิ่งอนุมัติสูบเครื่องสูบน้ำเครื่องดันน้ำนะครับให้กทมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่มั้งนะครับแล้วก็อนุมัติไปหลายยอดนะฮะจำยอดทั้งหมดไม่ได้นะครับ รวมทั้งเมื่อตะกี้นะฮะเพิ่งกำลังจะอนุมัติอะไรละ retention wall แถวแถวบางกรวยนะครับอีกสามร้อยกว่าล้านนะครับนั่นก็เพื่อปกป้องนะฮะกทมเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่ากทมพร้อมก็แล้วกันนะฮะแล้วก็รัฐบาลพร้อมที่จะทำงานกับกทมนะครับอุ้มหรือช่วยกทมเพื่อปกป้องคนกรุงเทพแล้วก็ใช้ระบบการระบายน้ำท้ายน้ำเนี่ยนะครับเพื่อระบายน้ำซึ่งกระทบทั้งประเทศเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับขออย่างเดียวนะฮะก็อยากได้รับความร่วมมือแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันครับ
คำถามที่สองครับคุณจิรายุ
ท่านประธานที่เคารพครับ เห็นใจท่าน รองปลอดนะครับผมจะเรียกท่านว่ารองปลอดเนี่ยเวลาท่านไปทำงานเนี่ยหลายท่านก็วิพากษ์วิจารณ์นะฮะแต่ว่าการทำงานเยอะของท่านเนี่ยก็เป็นผลดีผลดีทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดครับ ผมถามต่อไปครับในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะครับมากกว่าการใช้น้ำลายจนน้ำมันท่วมทุ่งท่วมกทมกันไปเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาท่านประธานครับรัฐบาลเคยใช้เรือดันน้ำ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาจำได้ใช่ไหมครับที่เราอยากจะให้น้ำมันไหลจากทางเหนือลงไปอ่าวไทยเร็วๆเนี่ยนะ ก็มีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขออภัยที่ต้องเอ่ยนามภายนอกแต่ว่าท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับคุณธีรชนมโนมัยพิบูลบอกว่า เป็นเรื่องตลกไร้สาระไปเอาเรืออะไรต่างๆไประบายน้ำผลักดันน้ำหมุนกันไปเนี่ยนะ แต่ท่านประธานครับผมถามต่อไปยังท่านรัฐมนตรีครับในฐานะที่เป็นประธานดูแลจัดการน้ำเนี่ยนะฮะ ตกลงที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะวันนี้ ผมเห็นกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ใช้เรือลักษณะเดียวกันครับก็หมายความว่าผู้ว่ากทมใช้รองผู้ว่ากทมเคยต่อว่าต่อขาน ลักษณะทางวิทยาศาสตร์ที่มันผลักดันน้ำได้เนี่ยนะครับผมเห็นทั้งกองทัพเรือก็ใช้กรุงเทพมหานครก็ใช้ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถผลักดันน้ำได้หรือไม่ทั้งๆที่รัฐบาลจริงๆแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับ ท่านอยากจะปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเขตคลองสามวาบ้านผมก็ปิดประตูระบายน้ำท่านก็สามารถทำได้ในฝั่งเหนือครับ แต่ถ้าท่านปิดประตูระบายน้ำแล้วน้ำมันทะลักออกซ้ายขวามันก็ไหลเข้ากรุงเทพมหานครอยู่ดีครับ คำถามจึงมีว่า ถ้าลักษณะที่เป็นเขตปกครองพิเศษที่จะทำอะไรตามใจชอบเนี่ยนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดมันมีน้ำเอ่อขึ้นมายิ่งช่วงนี้ฝนตกเนี่ยนะคนกรุงเทพมหานครก็ชักไม่สบายใจ ว่าเมื่อวานทดสอบเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ทดสอบฝั่งตะวันออกเนี่ย ท่านมั่นใจได้อย่างไรครับว่า สมมุติว่าเราไม่มีเรื่องการเมืองเลยนะครับไม่ต้องมาเอาหน้าว่าใครจะลงผู้ว่ากทมพรรคนั้นจะส่งพรรคนี้จะส่งเป้าประสงค์หลักคือทำอย่างไรให้คนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลน้ำไม่ท่วมเนี่ย ท่านมีเทคโนโลยีนอกจากการโยนกันไปมาเดี๋ยวก็บอกว่าขุดลอกคูคลอง นานๆทีนะครับท่านประธานครับขออนุญาตที่เอ่ยนามผมจะเห็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณกรณ์จาติกะวณิชลงทุนนั่งเรือ ดมกลิ่นเน่าๆในคลองลาดพร้าวพร้อมกับหลายท่านนะครับตื่นเต้นครับ จริงๆแล้วตรงนั้นเป็นสาระสำคัญเล็กน้อยครับแต่ที่ผมถามทางเทคโนโลยีเนี่ยอุโมงค์ระบายน้ำอุโมงค์ยักษ์เนี่ยนะฮะ ปีที่แล้วจำความได้นะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ขออภัยที่เอ่ยนามท่านครับ สสท่านนี้ไปนั่งยองๆถือไฟฉายกระมังอันหนึ่งอยู่ป้ายอุโมงค์ยักษ์ครับน้ำท่วมแทบคอ ผมถึงถามท่านนี่ครับว่าถ้าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยแล้วมันไหลผ่านกรุงเทพมหานครตั้งแต่ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกและทิศไหนก็แล้วแต่เนี่ยความพร้อมของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างเช่นประตูระบายน้ำนะครับ หลายท่านไม่ได้อยู่ใกล้คลองไม่เข้าใจหรอกครับบ้านผมอยู่ใกล้คลอง คลองมายาวมากเลยครับ กว้างประมาณยี่สิบเมตรพอมาถึงประตูระบายน้ำท่านประธานครับเหมือนคอขวดดีๆนี่แหละครับ เหลือประมาณสักสามเมตรห้าเมตรเวลายกสุดบานครับน้ำมามากมันไม่ไปตามบานหรอกครับมันก็ทะลักซ้ายขวาครับ ท่านประธานทราบไหมครับถ้าเกิดใครอยู่แถวถนนนิมิตรใหม่นะฮะแถวเขตมินบุรีท่านวิชาญเนี่ยนะแล้วก็ต่อเนื่องจากเขตผมครับ เขาทำอะไรรู้ไหมครับเกาะกลางถนนท่านประธานครับเอา barrier หรือไอหินปูนที่มันสูงประมาณเกือบสองเออเกือบประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยท่านประธานครับไปวางอยู่เกาะกลางถนนชาวบ้านมาถามผมเยอะครับบอกว่าทำอะไรกัน จะปรับปรุงภูมิทัศน์หรือ ผมบอกไม่ใช่หรอกครับเขากำลังกันท่านเนี่ยให้อยู่นอกแนวกั้นน้ำฝั่งถนนฝั่งขวานี่ยังไงถ้าเกิดมีโอกาสท่วมคือจมน้ำอย่างเดียวท่านประธานครับนี่คือการแก้ไขปัญหาปลายทางของกรุงเทพมหานครในการใช้งบประมาณ ผมจึงถามต่อไปยังรัฐบาลครับว่า ทำอย่างไรครับที่น้ำไม่ท่วมท่านบอกว่าต้นน้ำท่านบริหารแล้วกลางน้ำท่านบริหารแล้วปลายน้ำคือกรุงเทพมหานครท่านบริหารแล้วแต่ความเชื่อมั่นของคนกรุงเทพเนี่ยนะครับ ทางเทคนิคท่านมีอะไรบ้างอุโมงค์ยักษ์ทำได้ไหม คลองถ้าไม่ลอกแค่คลองเดียวจะเป็นจะตายกันไหม ถ้าน้ำมันไม่มาต่อให้ไม่ลอกสิบชาติมันก็ไม่มีปัญหาน้ำท่วมถามท่านรัฐมนตรีครับว่าวิธีแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบของรัฐบาลเนี่ยสร้างความมั่นใจได้อย่างไรพรุ่งนี้จะทดสอบเขตพวกผมนะเขตแถวคลองสามวามินบุรีบางเขนหนองจอกดอนเมืองลาดลาดกระบังอะไรแถวๆนี้ครับถามท่านรัฐมนตรีครับว่าพรุ่งนี้ให้ความมั่นใจกับพี่น้องในฝั่งตะวันออกด้วยครับว่า ท่านจะไม่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมและจะไม่มีพวกหมอลืมๆนะครับคือพวกวางยาแล้วลืมท่านประธานช่วยถามท่านรัฐมนตรีครับ
จิรายุใช้เวลาไปเจ็ดนาทีสามสองนาทีครับเหลือเวลาสองนาทีเศษ เชิญท่านรัฐมนตรีปราบประสบครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานฮะคำถามแรกเรื่องต้องขอประทานโทษนะฮะที่ท่านรองผู้ว่าพูดเรื่องเรื่องเรือดำน้ำนะครับผมคิดว่าท่านคงไม่ระมัดระวังนะที่พูดก็หวังว่าท่านจะไม่พูดอีกนะครับ ทรงรับสั่งไว้เมื่อปีสามแปดนะครับ ในการพระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับระบายน้ำในกทมนะครับว่า พื้นที่ข้างล่างเนี่ยนะครับราบไม่มี slope นะครับหลายพื้นที่เนี่ยต่ำกว่าน้ำทะเลนะครับการจะระบายน้ำออกเนี่ยนะฮะถ้าขุดลึกก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะมันลึกกว่าทะเลไปแล้วขยายออกข้างๆก็บ้านเรือนคนนะครับในการจะเพิ่มปริมาตรน้ำนะครับซึ่งคำนวณจากพื้นที่หน้าตัดคือสูงคูณกว้างนะครับกับ current นะครับในเมื่อความลึกก็ไม่มีประโยชน์นะครับความกว้างขยายไม่ได้ทางเดียวที่จะเพิ่ม current เพิ่ม current คือเพิ่ม speed นะการจะเพิ่ม speed ของน้ำได้ก็ต้องดันนะครับหรือไม่ก็ดูดออกนะครับแล้วในขณะนั้นกรมชลประทานก็ทำเครื่องสูบเครื่องดันน้ำมาร้อยเครื่องถวายก็ยังใช้อยู่ได้ในขณะนี้บ้างนะครับ ปีที่แล้วก็เอาเรือขนาดใหญ่เพราะเราต้องการเรือขนาดใหญ่ใบจักรขนาดใหญ่นะฮะดันที่กลางน้ำด้วยซ้ำไปที่คลองลาดโพก็พิสูจน์ว่าเพิ่ม current ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถวายความเห็นไปนะครับปีนี้ก็ทำเพิ่มขึ้นอีกนะฮะกทมก็ได้งบทำเครื่องดันน้ำนะฮะกองทัพเรือก็ได้งบเครื่องทำทำดันน้ำทำมาสำเร็จส่วนหนึ่งเมื่อวานก็เอาไปใช้นะครับก็ปรากฏว่าเพิ่ม speed ของน้ำได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เอาเป็นว่าคุณธีรชนนะครับท่านด้วยความหวังดีนะฮะท่านท่านต้องหยุดพูดเป็นอันขาดนะท่านอย่าได้บังอาจพูดอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ถูกต้องทางวิชาการแล้วก็ไม่ถูกอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะฮะและประชาชนก็อย่าไปเชื่อเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็แล้วไปนะฮะหมดเรื่องผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเป็นอันขาดนะครับเรื่องที่สองนะครับท่านถามมาห้าข้อ ถามว่า เหมือนกับเมื่อกี้น้ำท่วมไหมก็ตอบว่าไม่ท่วมหรอกนะครับปีนี้ไม่ท่วมแน่กรุงเทพก็ไม่ท่วมนี่ทำอย่างไรนะฮะในความเห็นของของผมนะครับของพวกผมนะฮะที่ต้องทำงานเนี่ยสำหรับในพื้นที่ราบๆนะฮะในพื้นที่กทมเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีสักห้าข้อนะครับ คือเมืองใหญ่ๆนะฮะทั้งนี้รวมทั้งหาดใหญ่ด้วยรวมทั้งเชียงใหม่ด้วยรวมทั้งสุโขทัยด้วยการปล่อยให้ลำน้ำสายหลักเช่นแม่น้ำผ่านกลางเมืองเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องอันตรายมากเพราะวันหนึ่งนะฮะในในใน ในสถิติร้อยปีเนี่ยมันอาจจะ overbank นะฮะ overflow มาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะทุกเมืองเนี่ยเขาจึงต้องทำ retention wall ขึ้นมานี่ข้อหนึ่งนะฮะเพื่อป้องกันซึ่งเราก็มีบ้างไม่มีบ้างอันที่สองเนี่ยเขาต้องทำ detour นะฮะในภาษาหนึ่งบางทีก็เรียกว่า floodway บางภาษาก็เรียกว่า flood diversion นะฮะคือเอาออกข้างนะครับเหมือนกับเหมือนกับทางเบี่ยงนะฮะเหมือนกับ ถนนวงแหวนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอยู่ในงบจะทำอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะทำค่อนข้างยากเพราะมาทำตอนนี้นะฮะที่ถ้าสมมุติเรามี floodway หรือ flood diversion เนี่ยนะครับเราก็จะคุมน้ำให้ผ่านกรุงเทพได้ไม่เกิน สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย คิวเซกอย่างนี้ก็จะไม่มีการล้นนะครับเพราะมันจะออกข้างๆนะครับ อันที่สองเนี่ยต้องอย่าอย่ากักน้ำนะฮะเช่นไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพอย่างปีที่แล้วนะครับมันไม่ช่วยอะไรเลยมันช่วยให้เจ๊งกันหมดทุกคนนะครับการทดสอบเมื่อวานเป็นการพิสูจน์ว่าถ้าปล่อยน้ำเข้าภายใต้การควบคุมทุกสายน้ำนะครับล้วนมีประโยชน์เท่านั้นเหมือนเส้นเลือดนะฮะมันมีทั้งเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยนะฮะถ้าใช้กันไปนะฮะอย่างอย่างถูกต้องมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับ อันที่สามนะครับเรื่องการลุกล้ำลำน้ำนะครับเป็นเรื่องใหญ่เมื่อกี้ก็ถามผมเรื่องของลาดพร้าวผมเป็นคนนำเรื่องเข้าครม.และเป็นมติแล้วนะฮะให้กระทรวงมหาดไทยกทมไปหาทางเอาคนออกจากลำน้ำให้ได้นะครับแล้วก็ให้กระทรวงทรัพยากรอะไรความมั่นคงมนุษย์ อะไรเนี่ยผมเรียกไม่ถูกกันนะฮะชื่อสมัยใหม่แล้ว อะไรกระทรวงอะไรนะฮะ ความมั่นคง นั่นนะไปทำแฟลตนะครับตอนนี้เขาก็เสนอมาแล้วแต่ท่านนายกก็สั่งว่า voluntary basis นะหมายความว่าอย่าไปบังคับเขานะค่อยให้เป็นค่อยไปผมก็หวังว่าภายในห้าปีสิบปีนะครับก็จะมีผู้คนออกมานะครับแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านะครับแล้วก็มีการทำเขื่อนข้างๆมีทำถนนเดินจนกระทั่งไม่มีการจะลุกล้ำเข้ามาอีกเพราะถ้ามีลุกล้ำเนี่ยนะครับระบายน้ำก็ไม่ได้นะฮะอะไรก็ไม่ได้ทักอย่างอันที่สี่นะฮะก็คือคลองเล็กคลองน้อยในในกทมเนี่ยมีเป็น มากมายนะผมไม่รู้เท่าไหร่นะเป็นพันเป็นหมื่นต้องทำให้เป็นระบบเลือดฝอยให้ได้เชื่อมต่อนะครับแล้วก็ทำเป็นบล็อกสั้นๆเป็นเซลล์นะฮะแล้วก็มีระบบทั้งดูดน้ำทั้งปั๊มน้ำนะครับเหมือนอย่างที่เวนิสนะฮะเขาทำสุดท้ายเนี่ยนะครับ ท่านถามว่าพรุ่งนี้ผมจะไปทดสอบท่วมไหมไม่ท่วมหรอกครับเพราะว่าเราจะทดสอบนะฮะเท่าที่ขีดความสามารถของคูคลองที่เกี่ยวข้องนะครับจะรองรับได้และจะทำไปจากน้อยนะครับไปหามาก นะครับหวังอย่างเดียวนะฮะว่าไอ้สูบที่ ที่มักกะสันนะมันจะ work นะนะฮะถ้าไม่ work ก็ต้องบอกว่าไม่ work ถ้า work กี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องบอกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่กทมกับเจ้าหน้าที่ของของกบอของกรมชลประทานนะครับเขาทำงานใกล้ชิดกันมากผมไม่คิดว่าจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อยากเรียนว่าพรุ่งนี้ถ้าฝนตกนะครับเกินกว่าสามสิบมิลนะฮะต่อชั่วโมงนะครับหยุดทันทีแล้วก็หยุดได้ภายในห้านาทีนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ต้อง worry นะครับไม่ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับขอบพระคุณครับ
คำถามสุดท้ายท่านจิรายุครับ
ประธานที่เคารพครับกับผมจิรายุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบแปดคลองสามวาครับ ฟังท่านรองปลอดแล้วนะฮะ ไอ้ท่านที่อาจจะไม่ชอบสไตล์การพูดจาของท่านอาจจะหงุดหงิดหัวใจแต่ถ้าเป็นวงการนักเลงก็บอกอย่างนี้คนจริงครับพูดแล้วทำ ที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลมีประสบการณ์ในความเลวร้าย พวกผมก็โดนสาหัสสากรรจ์ท่านประธานครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะถามต่อไปครับวันนี้เนี่ยฟังท่านเนี่ยมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับ ตะวันตกที่กทมฝ่ายบริหารกทมพูดแล้วพูดอีกเนี่ยนะ ว่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้เดี๋ยวจะท่วมแล้วเอาไม่อยู่อย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้เมื่อวานทั้งที่เมื่อวานฝนก็ตกมาอย่างหนักนะครับ เมื่อเช้านี้ตื่นมาผมเปิดหน้าต่างพบเจอฝนผมก็วิตกกังวลต่อท่านประธานครับแต่ว่าฟังท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยนะฮะหมายความว่าพรุ่งนี้เจ็ดกันยายนเป็นวันสุดท้ายของการทดสอบน้ำในกรุงเทพมหานครในฝั่งตะวันออกซึ่งแน่นอนครับ ทิศเหนือ ที่ไหลมาจากฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับมันก็มาเจอแถวบ้านผมเต็มๆครับคลองหกวาสายล่างเข้าสู่คลองสามวาผ่านประตูระบายน้ำเจ้าปัญหาที่ไปมีปัญหากันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมมั่นใจท่านครับ เพราะคลองสามวาหลายประตูเนี่ยนะครับขออภัยครับคลองสามวาหลายคลองที่เป็นคลองเชื่อมคลองสองคลองสามคลองสี่อะไรเนี่ยนะ กองทัพบกไปทำดีเรียบร้อยแล้วครับไปขุดขึ้นซ้ายขวาครับเหลือบางคลองเท่านั้นครับที่เป็นลำราง ผมถามไปยังเขตเขตก็บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการไม่ว่ากันครับช้าแต่ชัวร์ขอให้ทำจริงครับ ท่อระบายน้ำตามหมู่บ้านต่างๆกรมราชทัณฑ์เข้าไปลอกโดยรัฐบาลทำแล้วครับแม้จะไม่ครบทุกหมู่บ้านแต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่รัฐบาลกังวลใจกับเรื่องนี้และก็ทำให้กับพี่น้องประชาชนครับ ที่ผมถามต่อไปก็คือว่า เราคุยกันเมื่อวานแล้วเราคุยกันวันนี้แล้วเราคุยกันพรุ่งนี้แล้ว แล้วมะรืนแหละครับ จะเป็นอย่างไร ปีต่อไปรัฐบาลวางแผนอย่างไรโดยเฉพาะคนบ้านผมนะครับคือกรุงเทพมหานครเนี่ยนะทั้งกรุงเทพห้าสิบเขตเนี่ยนะ ไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้ว่ากทมสุขุท่านสุขุมพันธ์จะลงต่อหรือไม่หรือใครจะลงไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ผมถามรัฐบาลครับว่าการบริหารจัดการน้ำในปีต่อไปเนี่ยนะครับห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดหรือรัฐบาลจะอยู่อีกแปดปีจนต่อเนื่องเนี่ยนะครับเราจะได้หลงลืมเรื่องน้องน้ำกันไปรัฐบาลมีแนวคิดอย่างไรเช่นท่านบอกคลองลาดพร้าวมีปัญหาท่านก็เอางบให้กทมไปลอกเลยครับถ้าช้าอีกจะได้ต่อว่าต่อขานกันเหมือนที่ฝ่ายค้านต่อว่าต่อขานครับจริงๆมันมีคลองเยอะแยะที่กทมรับแต่ว่ายังไม่ได้ลอกแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐบาลไม่อยากเล่นการเมืองครับ จริงๆก็มีหลากหลายครับเพราะฉะนั้นผมถามท่านรัฐมนตรีครับว่า อนาคตเนี่ยท่านจะทำอย่างไรกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบยั่งยืนครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับท่านมีเวลาอยู่ หนึ่งนาทีเศษ
เงินแสนสองเนี่ยนะครับมันเป็นเงินแก้ไขน้ำท่วมชั่วคราว นะครับ ยาวไปถึงอาจจะปีหน้าด้วยเงินสามแสนห้าเนี่ยเป็นการแก้น้ำท่วมถาวรของประเทศนะครับซึ่งกทมซึ่งอยู่ในภาค อยู่ที่ปลายน้ำก็จะได้รับการ อะไรฮะเกื้อหนุนจากเงินก้อนนี้เช่นกันนะครับกระบวนการที่นำมาใช้ก็เมื่อกี้ผมให้ก็เรียนไปแล้วละห้า ห้าหกข้อนะครับทีนี้ถ้าถามผมนะฮะผมก็คิดว่านโยบายของของกทมในเรื่องการบริหารจัดการน้ำในเรื่องการระบายน้ำนะการนโยบายการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเนี่ยมันต้องเป็นนโยบายเดียวกันนะนะครับต้องทำงานด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่ากัดใจเป็นเพื่อนกันชั่วคราวอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะถามผมวันนี้นะครับผมก็คิดว่ามันจะต้องมีขบวนการการทำงานร่วมกันการวางแผนร่วมกันนะครับในการระบายน้ำนะครับของกทมแล้วกทมต้องยอมรับว่านะฮะกทมอยู่ตรงปลายน้ำและน้ำผ่านกทมนะกทมจะบอกว่าคูคลองทั้งหลายแหล่นะครับอยู่ในกทมห้ามใช้ในการระบายน้ำนะครับมันไม่ได้นะครับเพราะว่ากทมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะฮะประเทศจำเป็นต้อง ต้องต้อง ต้องใช้กทมนะครับในการระบายน้ำนะเหมือนกับกทมต้องใช้ป่าที่เชียงใหม่นะครับในการสร้างออกซิเจนหรือดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะฉะนั้นจิตสำนึกในภาพรวมของประเทศจะต้องเกิดขึ้นเมื่อกี้ผมเพิ่งได้พูดไงฮะว่าเรื่องการป้องเอาไว้อย่างเดียวนะฮะไม่ไม่ฉันไม่เดือดฉันไม่เดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนช่างไม่ได้นะครับสิ่งที่ฉันมีไม่ยอมใช้ประโยชน์นะครับไอ้อย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นในหลักเนี่ยผมว่าเป็นอย่างนั้นผมก็ก็ก็หวังว่าทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เรียนฝากท่านผู้ว่านะครับว่าวันพรุ่งนี้ผมหวังจะได้รับความร่วมมือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าตอนเช้าท่านจะทดสอบอีกก็โทรศัพท์ผมนะฮะ มีเบอร์อยู่นะครับโทรมาหน่อยนะครับผมจะได้ได้รับทราบด้วยนะฮะจะได้ปรับอะไรสักนิดหน่อยขอบคุณมากครับ
ตอบ
เครื่องข้างหลังใบพัดแล้วก็ไปจอดเรียงกันเป็นแพนะครับเครื่องดันน้ำซึ่งต่างกันกับที่คุณจิรายุเหมือนกันพูด เครื่องดันน้ำหรือเรือดันน้ำแบบแนวราบมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยท่านเริ่มเห็นตามแนวริมคลองแล้วว่ามีเครื่องดันน้ำแนวราบเนี่ยอยู่อันนั้นก็ทำดีไซน์มาโดยเฉพาะเพื่อดันน้ำครับแต่การที่เอาเรือหางยาวไปจอดเรียงกันเป็นตับในกระแสน้ำขณะนั้นณวันที่น้ำท่วมวิกฤตการณ์เนี่ยมันไม่มีผลอะไรครับนั่นเขาหมายความถึงอย่างนั้นครับอย่าเอาเหตุการณ์นู้นมาปนกับเหตุการณ์นี้แล้วข้อเท็จจริงไม่ตรงครับขอบพระคุณครับ
ท่านท่านท่านไม่ต้องตอบหรอกครับเกิน
กราบเรียนท่านนะผมขออนุญาตนิดเดียวฮะผมได้เรียนแล้วว่าเรื่องเรื่องเรือดำน้ำนะฮะหรือกระบวนการดันน้ำเนี่ยผมว่าเราหยุดพูดเถอะนะฮะอธิบายไปก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับมันได้มันได้ประโยชน์มากหรือน้อยนะครับตามเวลาสถานที่และอุปกรณ์ที่ใช้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับตอนไหนมีแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นผมว่าเชื่อผมเถอะเลิกพูดเรื่องนี้เถอะนะฮะไม่ดีกับใครหรอกครับนะครับมาช่วยกันคิดปรับปรุงเรือดำน้ำไทยที่มันดีที่สุดดีกว่านะมาช่วยกันคิดนะครับแล้วจะได้ช่วยกันใช้นะครับอย่าไปเถียงเรื่องอย่างนี้ฮะไม่ไม่ได้เรื่องฮะนะครับขอบขอบพระคุณครับ
เอาก็พาดพิงกันไปมาก็ไม่ได้ไปเรื่องอื่นนะ เอาเฉพาะท่านเสียหายไม่เสียหายผมไม่พูด
ท่านประธานครับผมสิบนาทีเป๊ะเมื่อกี้ท่านอรรถวิชช์สิบสี่นาทีนะครับผมขอนิดเดียว
ผมผมพยายามเตือนทุกฝ่ายเนี่ยถ้ารักษาเวลาก็เป็นความดีของท่านนะ
ท่านประธานครับจริงๆแล้ว
ถ้าถ้ารักษาความเวลาก็ได้เป็นความดีของท่านนะ
สั้นๆนิดเดียวท่านประธาน
เชิญครับผมให้หนึ่งนาที
ผมเอาแค่สามสิบวิท่านประธานครับจริงๆแล้วผู้แทนกทมเหมือนกันครับเพียงแต่อยู่ต่างพรรค ผมพยายามฉายภาพรวมครับว่าถ้าเกิดกรุงเทพมหานครบอกว่าคลองลาดพร้าวเป็นปัญหามากมายเนี่ยผมว่ากรุงเทพมหานครไม่ควรจะมีผู้ว่ากทมชื่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ เพราะมันเป็นแค่ส่วนเดียวผมก็พยายามจะอธิบายบอกว่าอุโมงค์ยักษ์ที่ท่านใช้เงินงบประมาณมากมายเนี่ยมันเป็นอุโมงค์ดัมมี่ไหมท่านต้องตอบตรงนี้ก่อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทดสอบของรัฐบาลพรุ่งนี้เนี่ยผมมั่นอกมั่นใจไอ้เรือดันดงดันน้ำก็รอผู้ว่าท่านพูดเองอะครับผมก็พูดตามข้อมูลตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นฝากไปยังฝ่ายค้านครับวันนี้น้ำลายมันท่วมกรุงเทพมหานครมาปีนึงแล้วครับจับมือกันให้แน่นครับแล้วก็ทำให้ประเทศมันก้าวไปข้างหน้าได้บ้านผมจะได้ไม่ต้องมานั่งพายเรือกันอีกเท่านั้นแหละครับคือประเด็นท่านประธานขอบพระคุณครับ
จับมือกันในสภาก่อนนะครับ ก็ก็ตอบโต้กันอย่างนี้ครับท่าน ท่านท่านท่าน ผมให้เท่ากับเวลาเท่ากันนะครับ ผมผมไม่ให้ตอบโต้กันละคนสุดท้ายแล้วครับ
อย่างนี้ท่านประธานครับผมสาธิตวงศ์หนองเตยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ผมเป็นพรรคฝ่ายค้านครับ บังเอิญข้อพาดพิงเนี่ยไม่ชี้แจงก็จะเสียหายที่บอกว่าน้ำลายมันท่วมเยอะฝากไปถึงฝ่ายค้านเรื่อง น้ำลายเนี่ยมันท่วมเยอะแล้วมาจับมือทำเรื่องของแก้น้ำท่วมดีกว่า ผมก็เรียนท่านประธานครับว่าเราก็ไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องการเมืองนะครับ จะเห็นว่าสักครู่นี้นี่คุณอรรถวิชช์ลุกขึ้นถามกระทู้สดเนี่ยก็เป็นกระทู้ซึ่งถามเรื่องเนื้อหาสาระ แต่กระทู้สดจากเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพาดพิงเรื่องการเมืองตลอด ก็เรียนว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสภาหรือในกรุงเทพมหานครซึ่งท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ท่านทำงานอยู่เนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำงานเพื่อประชาชนทั้งนั้นนะครับ ขนาดเราเป็นฝ่ายค้านนะครับประชาธิปัตย์เรายังไปช่วยในเรื่องน้ำท่วมทั้งในเรื่องของการบริจาคกระทั่งให้ความคิดเห็นกับรัฐบาล ท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ไปพบกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่สปภที่ดอนเมืองนั่นก็เป็นการให้ความร่วมมือกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เคยหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องชี้แจงครับกรณีของผู้ว่าสุขุมพันธ์ก็เหมือนกัน บังเอิญท่านไม่อยู่ที่นี่เวลาท่านพูดจาท่านพาดพิงท่านให้ร้ายต่างๆเนี่ยเขามาชี้แจงไม่ได้ครับ เวลาของฝ่ายท่านท่านก็ลุกขึ้นประท้วงตลอดเราก็ให้เกียรตินะครับเราไม่ได้ลุกขึ้นประท้วงแต่ต้องให้สิทธิ์ในการที่ให้คนเกี่ยวข้องเขาชี้แจงด้วยเพราะฉะนั้นการทดสอบน้ำเมื่อวานกทมเขาก็ทำถูกต้องและเหตุการณ์ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเขาก็ให้ความร่วมมือก็มีความพยายามพูดเขาไปทดสอบก่อนบ้างอะไรบ้างเขาต้องชี้แจงได้ครับเครื่องไม้เครื่องมือกทมเขาดำเนินการเขาซักซ้อมของเขาทุกอย่างก็เป็นไปด้วยเรียบร้อยและไม่มีผลกระทบด้วยมันไม่ใช่จุดที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นการเมืองโจมตีเพราะจะเลือกผู้ว่าและพรรคท่านก็ส่ง ยกเว้นท่านต้องแก้ตัวแล้วครับไอ้ไม่ขุดคลองเดียวจะเป็นจะตายในชี้แจงคนกรุงเทพด้วยแล้วกัน
ผมไม่อนุญาตทั้งคู่แล้วครับทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวก็โต้กันอย่างนี้ครับผมไปเรื่องอื่นพอแล้วครับ ประชาชนฟังอยู่ผมผมพอแล้วครับท่านจิรายุพอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปท่านก็ ทางนู้นก็ตอบโต้กันก็ไม่ไปเรื่องอื่นแล้วครับก็เถียงกันอยู่เนี่ยครับพอแล้วครับผมวินิจฉัยแล้วพอละ ทั้งคู่ครับได้ได้ได้ใส่กันไปทั้งคู่แล้วพอแล้วครับประชาชนฟังอยู่ท่านครับ ท่านประท้วงเรื่องอะไรฮะ ผมทำผิดข้อบังคับข้อไหน
ท่านประธานที่เคารพครับผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อแปดนะท่านประธานไม่ได้ควบคุมการประชุมนะครับท่านอดีตรัฐมนตรี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตั้งกระทู้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรท่านประธานครับผมไม่ติดใจแต่ผมพยายามจะบอกว่ากรุงเทพมหานครต้องร่วมมือกันกับรัฐบาลถ้าคลองลาดพร้าวคลองเดียวท่านเอามาอ้างได้ทั้งวันอย่างนี้เนี่ยแล้วกรุงเทพห้าสิบเขตจะทำอย่างไรครับท่านประธาน
แล้วครับพอแล้วครับทั้งคู่พอแล้วครับผมไม่อนุญาตทั้งคู่แล้วครับผมใช้ตามข้อบังคับข้อแปด